I can't forget the day we met.
ทุกคน มาดูว่า ข้าวเปียกเส้นของไอมันเป็นยังไงนะคะ นี่คือเป็นน้ำซุปจากหางวัวนะคะ เมื่อวานไอทำซุปหางวัวนะคะ ต้มไปเปื่อย นะคะ แล้วก็ ไอก็เลยโอ้โหดูน้ำ อันนี้คือไอใส่พริกทอดกงเสมนะคะพริกทอดกงเสมมันก็เลยแบบแดงมาก แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำส้มน้ำตาลน้ำปลาใส่ลงไป ใส่หอมเจียวนะคะโอ้หอมมาก เส้นเส้นข้าวเปียกเส้นของไออ่ะ มันจะมีความเหนียวแล้วก็ดีดตัวมากนะคะ แต่ว่า เอ่อตอนช่วงรีดแป้งเนี่ยมันมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีต้องต้องมีเทคนิคอะค่ะ เส้นจะได้ เวลาที่เราตัดเป็นเส้นเนี่ยเส้นจะได้ไม่ขาดนะคะ คือโอ้โห พี่น้องดู นี่คือหางวัวนะคะ หางวัว ของสวีเดน <laughs> ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวไอไปชิมให้ดูเนาะ โอ้ดูน้ำสิอาจจะกินได้ไหมเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นการ แค่ชิมให้พี่ๆน้องๆดูนะคะว่าเส้นเส้นข้าวเปียกไออ่ะมันมันมันจะได้ texture แบบไหนพอเราเอามาต้มใส่น้ำซุปเนาะ น้ำลายไหลจริงๆนะ เดี๋ยวสิ อืม เส้นมันมีความเหนียวความดีดจริงๆนะ ฟังเสียงเคี้ยวได้เลย ไอไปเอามีดมา เฉือน หางวัวค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความเป็นเอ็น เป็นเอ็นอยู่นะคะ ทีนี้ไอ้เอ็นเนี่ยเวลาเราใช้ช้อน พยายามที่จะเขี่ยออกมามันก็จะยาก ได้หางวัวมาจากร้าน ร้านเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่ง หางวัวแบบสวยมาก หางใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ อือฮึ นั่งคุกเข่าทานกันเลยทีเดียว
อร่อย พี่ขุน พี่ขุนไม่กินด้วยนะคะ หางวัวพี่ขุนไม่กิน คล้ายว่าจะกลัวหรือยังไงนี่แหละ อืม อร่อย เส้นมันเหนียวจริงนะ มันต้องใช้วิธีการแทะพี่น้อง หางวัว เดี๋ยวแทะหางวัวไปเลยนะ <laughs> หางใหญ่มาก สุดยอด มันต้องกินแบบนี้สินะ <laughs> อร่อย ไอไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไอค่อนข้างพอใจในการทำเส้นข้าวเปียกครั้งแรกนะคะ คือมัน มันโอเคอะเส้น เส้นมันไม่ ไม่ ไม่หยุ่น ไม่เละ มันเป็นเส้นเหนียวเหนียวดีดดีดนะคะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวไอจะต้องปรับปรุงในเรื่องของการ การคึง การรีดนะคะ หรือการผสมนะคะ ให้มันชัวร์กว่านี้เนาะ โอเค วันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ